สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้สอนทำข้าวหน้าหมูสไลด์นะครับ เป็นเมนูง่ายๆ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่หยิบจับของใกล้ตัวในครัวเนี่ยนำมาทำเป็นเมนูนี้ออกมาครับ แต่น่ากินเวอร์อะ ไปเริ่มทำกันเลย จุดไฟตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยตามเคยครับ ใส่หอมใหญ่ซอยลงไปผัดครับ ใช้หอมใหญ่ประมาณครึ่งหัวนะครับ ผัดเลยให้สุกครับ ตามด้วยกระเทียมสับลงไปผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ เริ่มหอมดีแล้วนะครับ ใส่หมูสไลด์ลงไปอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ ผัดแค่พอหมูตึงๆ เชฟก็จะมาปรุงรสชาติแล้วนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวญี่ปุ่น สองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ แล้วตามด้วยน้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ใช้ไฟกลางผัดไปเรื่อยๆจนทุกอย่างสุกให้หมดเลยนะครับ ตีไข่ไก่สองฟองนะครับ แล้วก็เทลงไปให้ทั่วกระทะเลยครับ ปิดฝาอบให้ทุกอย่างเซ็ตตัวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นแล้วก็เปิดออกมา โรยต้นหอมซอยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นอีกเล็กน้อยครับ จัดข้าวสวยลงใส่จาน แล้วก็นำไข่ของเราเทราดลงไปได้เลยครับ โอ้โห เชฟจะใส่ไข่แดงลงไปข้างหน้าอีกสักเล็กน้อยนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นครับ โรยงาขาวลงไปอีกหน่อย อื้อหือ สุดยอดไหมเมนูนี้ครับ เด็ดดวงครับ เด็ดดวง ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูสไตล์ญี่ปุ่นง่ายๆเลยครับ